โชว์แรกเปิดมาทึ่งมากไม่ใส่ท่อนบนแต่ปิดท่อนล่างแต่ท่อนล่างปิดด้วยการทาสีไว้
ทาสีดำ
เออผู้หญิงทุกคนเนี่ยคือผู้หญิงที่คัดมาคือหน้าตาดีทุกคนอ่ะหุ่นดีมาก
และทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Crazy Horse Paris นะครับ ซึ่งที่นี่มีความสำคัญคือ Lisa ก็เคยมาโชว์ที่นี่ครับ ซึ่งการโชว์ไม่ธรรมดาทุกคน มันเป็นโชว์แบบเซ็กซี่ เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มาสัมผัสกับที่นี่ครับ ที่นี่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่งหรือว่า เจ็ดสิบ กว่าปีนะทุกคน คือใครมาปารีสต้องมาที่นี่ ซึ่งผมได้มาถึงแล้วทุกคน ซึ่งการจะมานี่ตั๋วนี่จองยากมากๆนะ ผมโดนปฏิเสธไปสองรอบจนสุดท้ายรอบนี้ได้มาจริงๆนะทุกคน แต่ต้องขออภัยทุกคนครับ คลิปนี้ผมต้องพากย์เสียงเพราะว่ากล้องมันเสียงหายน่าเสียดายมากๆครับ นี่คือเป็นส่วนที่โชว์อุปกรณ์ที่แบบใช้จริงๆนะทั้งวิกผม อุปกรณ์แส้อะไรที่ใช้ในโชว์นะครับผม เพราะที่นี่นี่คือต้นแบบของคาบาเร่โชว์ในหลายๆที่นะทุกคน นี่คือต้นแบบจริงๆนะ นี่เข้ามาครับก็จะมีคนพาเข้ามานั่งครับ เรานั่งข้างหน้าใกล้ๆเวทีทุกคน แล้วเขาก็จะมีมีเสิร์ฟแชมเปญ โอ้โห และอันนี้ก็จะเป็น list โชว์นะทุกคน ว่าจะมีโชว์อะไรบ้าง ระหว่างรอโชว์ครับ ก็จะมีคนมาร้องเพลงขั้นแบบผิวสี แล้วเขาร้องเพลงแบบเสียงทรงพลังมาก
I'm in love with your body, oh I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 . You're beautiful like a magnet too. You know my heart is falling too. I'm in love with your body. Oh, Jaja light. Y'a pas moyen, Jaja light. J'suis pas ta carte, Jaja genre. En katana, baby, tu laisses ça, eh, eh, eh. Oh, Jaja. Y'a pas moyen, Jaja. J'suis pas ta carte, Jaja genre. En katana, baby, tu laisses ça, eh, eh. I hope that you are having the time of your life. You know, like Dirty Dancing, <laughs> but think twice. Yeah, that's my only advice. Are you ready?
Yeah!
Listen. Put down in the back, get it with the D's, with the dogs, with the G's, with the with the get up and the better to the get it on the end and the chicken and the get up. On my A E G B E A G E A G G This is how we do it. This is how we do. This is how we oh. Oh, kinky. <laughs> Can you give?
เมื่อก่อนเหรอ ใช่
จบลงแล้ว ดูจบแล้วนะครับทุกคน
โอ้โหโคตรเดือดอ่ะ จริง
โอ้จริงๆว่าคนดูยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรผมก็ผมก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่โชว์แรกเราถ่ายไม่ได้นะทุกคนเพราะเพราะมันผิดกติกาเขาเขาไม่ให้ถ่ายนะโชว์เนี่ยยี่สิบโชว์
เออ เหมือน musical
มียี่สิบโชว์โชว์แรกเปิดมาทึ่งมากเป็นเหมือนทหาร
เออทหารม้าทหารม้า
แล้ว topless ทุกคนคำว่า topless คือไม่ใส่ท่อนบนแต่ปิดท่อนล่างแต่ท่อนล่างปิดด้วยการทาสีไว้
ทาสีดำปืดปืดอ่ะ
เออ เออโชว์แรกมาเปิดว้าวมากนะครับประเด็นคือที่ผมผมบอกว้าวคือผู้หญิงทุกคนเนี่ยคือผู้หญิงที่คัดมาคือหน้าตาดีทุกคนอ่ะหุ่นดีมากทรงสวยเอางี้แล้วกัน
อืม
นะสวยทุกคนนะทุกคนอันเนี้ย
เจอ
มันเป็นเชิงแบบ art erotic
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์เออจะเป็นโชว์ศิลปะ
เออ เขาเล่นกับไฟเขาเล่นกับเลเซอร์เขาเล่นกับแบบท่วงท่าลีลาในการแบบเหมือนเหมือน feel อะไรเขาเต้นบัลเล่ต์อะผสมไปทางนั้น
แต่เขาพยายามมีมีหลากหลายสไตล์นะมีทั้งรูดสาวมีกระจกโอ้โห
กระจก เออ
มีแบบอ่าใต้น้ำ
แล้ว
มี การอยู่บนเตียงโค้ง
เออเออแล้วก็ไฮไลท์ก็คือมีนักเดินทางขึ้นมาบนเวทีด้วย
แล้วมันมีตลกโชว์ตัดสลับ
เออมีโชว์ตลก
แต่ต้องจองก่อน
ต้องจองก่อน
แล้วต้องจองยังไงให้ได้ด้วยเอาอาชิงโดนปฏิเสธมาแบบสามรอบด้วย
จองแล้วสามรอบเอ่อเขาก็ต่อแล้วจองไม่ได้ก็ผมจองอีกหนึ่งรอบครึ่งเงินก็จองได้
เอออ๋อ
อืม
มันจะมีเอเจนซี่เจ้าที่เชื่อใจได้แต่มันต้องบวกราคาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับซึ่งตั๋วต่อคนเนี่ยบวกแชมเปญด้วยเขาให้สองขวดนะ
อ่า
จะตกอยู่ที่ ประมาณ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
เออหนึ่งร้อยสามสิบเก้ายูโรก็คือตกเงินไทยก็ประมาณ
อ่า
ห้าพันหกร้อยบาทประมาณนั้นนะครับเต็มอิ่มทุกคนคือแบบ
อ่า เปิดโลก
คนเต็มนะคนเต็มคนแน่น
เป็นทั่วโลก
เต็มทุกราคาบัตรไม่ได้ถูกกับทุกคนมาบัตรแล้วจองยากแต่ถ้าผมจองผมบอกว่าให้แนะนำให้จองเร็ว
เออ อ่า
และมานั่งแถวที่สอง
เออเออ
ด้านหน้า
แถวแรกใกล้ไปหน่อย
แถวหน้าแถวหน้าแถวหน้าใกล้เกินไปเพราะมันต้องแหงนคอแถวที่สองจะพอดีเป๊ะแล้วใกล้ที่สุด
เออ เออเออเออ
แล้วแบบ แล้วให้มาก่อนเวลาโชว์หน่อยมาก่อนเวลาโชว์โชว์มันจะอยู่ที่สี่ทุ่มครึ่งให้คุณมาที่สี่ทุ่มเพราะมันจะเริ่มมีโชว์แบบ
แถวที่สามก็จะเริ่มไกลไปแล้ว
warm up ก่อน
อ่า
นะครับ
ผมมาปารีสควรมา
โอเค
น่าเสียดายค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับค่ำคืนที่อยู่ปารีสแล้วโอเคบ๊ายบายทุกคน love love จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จบทริปอย่างสมบูรณ์ครับกับการไปยุโรปสิบห้าสิบหกวันนะครับ
โอ้ <laughs> สิบห้าวัน ถือว่าเต็มอิ่มนะ
เออ
แล้วก็มีทั้งความรู้สึกที่ไม่อยากกลับ
เออ
และในความรู้สึกเนี้ยก็คิดถึงแฟนอยากกลับบ้านนะ
นี่
อุ้ยแต่ก็ได้ได้อาหารไทยเคลียร์ความคิดถึงไปแบบคิดถึงอาหารไปได้เยอะเลยอะเออก็โอเค
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่ผมได้อย่างหนึ่งคือพอได้ออกไปใช้ชีวิตได้ไปเจอวัฒนธรรมอะไรใหม่หรือว่าภาษาใหม่ๆผู้คนใหม่ๆมันทำให้เราแบบได้มีเวลา recovery สมองตัวเราเองอ่ะ
อืม
เออแล้วแบบมันทำให้พอกลับมามันแบบอยากที่จะแบบมา plan อะไรหลายอย่างให้กับชีวิตได้เยอะมากขึ้น
ใช่ จริงครับมันมันทำให้เราอยากที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะหลังจากที่อยู่นู่นเราก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีเพิ่มประสบการณ์อย่างเต็มที่ได้ลองทำได้ลองคิดอะไร ได้วางแผน แต่ตอนนี้คือการกลับมาเพื่อดำเนินชีวิตตามแผนละโอเค กลับมาทำงานก่อน
กลับมา
ทำงาน
ทำงานเนี่ย
กลับไปเนี่ยไปทำงานก่อนเลยนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปพวกเราทริปแบบนี้ หรืออยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์นะทุกคน เป็นกำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์นะครับ คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ช่องบี้เดอะสกาโอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ